ห้องเลย
เก่งละทีนี้เก่ง เก่งจังเลยคนเนี้ยตัวนิดเดียว
เก่งจริงๆเลยนะ
ตัวนิดเดียว Autty ตรงนี้มีตัวนะ
น่าจะมาแล้วล่ะเดินขนาดนั้น
น่าจะมันน่าจะเดิน น่าจะมังกรอยู่ครับ
ไม่น่าเอา กล้าเหรอ
เฮ้ย พี่อิดอุ้ยสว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 ย
ช่วยตะค่ะจุกอยู่ค่ะจุกอยู่ค่ะช่วยตะค่ะ
โอเคโอเคโอเค ถอยถอยละเอียดถอย
ขออยู่จ้าเอาแข็งเอาเฮ้ยสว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 ย
โอ้โห
เอาเอาคนละตัวกัน ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ตี้ฮัลโหล
พี่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เรียกว่าได้
เราจะไม่ได้เลย
พี่ตีอ้าว
มันมาน้ำหมดมันมาน้ำหมดเลือดกูมีกี่หลอดกดหมดเลยเฮียเกมแฟดไฟเมื่อกี้
กด skill ดิลองกด skill ดิสักครั้งเลย
ถอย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 ไหมถอยไหมตูด เอาเอาไปไป
โอ้ย พี่ไม่ถึง
มา
ไป ไปไปไปมันมี skill เครื่องสุดท้ายว่ะ
พี่พี่พี่อย่าอย่าทำอย่างนั้น
บนบนบนแหกบนแหกบนแหก
ทอง
มาเราเราข้างล่างเราได้พี่ข้างบน
คุ้นๆเนาะ <laughs> ไม่มีบอร์ดอะที่ยังไงดีวะ
ไม่ต้องไม่ต้องสนไม่ต้องมา เดี๋ยวผมเปิดให้นี่มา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 
เดี๋ยวยังไม่หก
เอามังกรอยู่นะ มันมาเช็คมังกรแล้ว
นี่แค่นั้นแหละ
แปด
เฮ้ยรักมาแบ็ค กากัดด้วย
ถอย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  Autty เอาไง
ตีไปตีตีไปตี กากัดกากัด
เฮ้ย เฮ้ย ไปก่อนละ
เฮ้ย
โอ้ ทำไมวันนี้กูเอวหวานจังวะกูเดินจุกอย่างเดียวเลยวันนี้ ไม่ยิงไม่เยอะนะยิงวิ่งอย่างเดียว
อ่าซาวกากัดอยู่ รักไม่กลับ
นั่นน่ะ
อ่ากลางกลางมันว่างมันลงไปล่าง
มันตีบับเบิ้ลมาดิ
โอเค วิ่งเลยพี่อิดวิ่ง วิ่งขึ้น วิ่งขึ้นเลย
โอ้
โอ้ย กดโกดกดโกดโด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 ด
มันว่างมาเอาเลสพี่
มันกดโกดพี่ แล้วไปยืนล่อตีนอีกจบ
อุ้ยเมาส์กูเร็วขึ้นไอ้เหี้ยเมาส์กูเร็วทำไม
อ่าลากลากลากไปข้างล่างลากไปข้างล่างอีก
เมาส์กูเร็วทำไม อันติไปแล้ว
อีกลากไป อีกลากไปข้างล่าง
ก็บอกแล้วว่าอย่าลีลาให้เดินไปเลยมันกดโกด ไปยืนรอมันทำไม
เมาส์มัน ขอโทษ
เลือดไม่พร้อมว่ะ
พี่ไม่ต้องมาก็ได้ผมฟาร์มชิวๆพี่ลงมาชิวๆอืมข้างล่าง
พี่ลงล่างยำๆดีกว่า
อย่าให้กาการมาหาผมพอให้มันอยู่เลนอื่นไป ผมก็พอแล้วมันอยู่กับกระต่ายได้อยู่
กูก็อยู่พอได้เพื่อน
โอ้นรกเลย
ล็อกได้ล็อกนะ ล็อกเลยเอาเลยล็อกเพื่อน
มันเห็นนะดู
เหี้ย
โอ้ว้าว
พี่มาเอาล่างน่าจะง่ายกว่านะ
ตั้งแล้ว
ขอบคุณจ้า
มาก
เฮ้ยรัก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 
รักไม่มีแฟด มีแค่ใช้ฮิวไปแล้ว
มันมืดนะพี่ รอมังกรดีกว่าเปล่า
มังกรได้เพราะว่าป่าตาย
มันไม่อยู่นะ
ตอนเลยป่าตายตอนกำลังป่าตาย
มันไม่อยู่นะมันนิ่งเมื่อกี้
เออช่างมัน
ปล่อยมัน
เราเอามังกร บนนี้อะไรมังกรเลย
เออ
ที่มันจะตาย รักมาแล้ว
ฉี่ว่างไปช่วยบนได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่อยู่ต้องฟาร์ม
เออรัก
มืดนะพี่
รักรักเดินไป
รักไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้หรือว่ามันไปเดินไปหาเอาอยู่นู่น อ่ากินไปครับ
เจ้าเหรอ
พี่ฟาร์มอยู่แป๊บนึง
มังกรในป่าเขาแล้วพี่เขาจะให้เหรอ
ให้ดิ
ตายแล้ว
ตายแล้วล่ะ
เรียบร้อย
ปล่อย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  คนตาม
ก็ใช่กันนะป่าเขาพี่
พี่อิดอติ
เรียนติ
โหนิดเดียว อ๋อพอพออย่าไปขนาดนั้นอี
สวยมากท็อปปี้
กลับเลยพี่
เดินเดินเดินกลับเลยเดินกลับ
มันกดโกดจ้า
กลับมากดคิวหนึ่งที
อีต้องไปกำแพงให้เพื่อนได้ไหมสกิลเยอะๆไป อีไปสกิลไป
มันกดโกดก็ไม่รอดละ
มา เออ
เกือบตาย
อีเจ๊เข้าไปทำไมเพื่อน
พี่ฉีเปิดได้ไหม
เปิดไปแล้วพี่
โทษโทษโทษ
ได้
อ๋อ
เข้าไปทำไมตะกี้
หาง
เดินเหมือนมึงหลุดอ่ะ
หาง
ไว้โดนอ่ะเร็ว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  ไปแล้ว
ท็อปพี่โดน
ใครได้
ไม่มี
เดี๋ยวเอ
สวยค้รับ
ยอันติอันอันติอันเติร์มาหมด
คือเมื่อกี้การที่ผมช้ากำลังเลือกอยู่ว่าเออพี่อิดหรือพี่ Autty ดีแล้วก็
พี่อาร์ตี้ก่อน
<laughs>
ถูกแล้วถูกแล้วก็พี่
อาร์ตี้ก่อน
Autty
อาร์ตี้ก่อนเลยกูสองตัวยังไงกูก็ไม่รอด
นะ
แม่งเดี๋ยวหาว่าไม่กรี๊ดอีกแต่พี่แบงก์ก็คือไม่ต้องเข้าถูกแล้วเมื่อกี้เข้ามาทำทำอะไรไม่ได้
เอ้ย ต้องกันเวทสักอันแล้วนะพี่ เมา
ไม่เยอะมาก
คล่องเข้าแล้ว
เอาเอาลูซิงให้ได้ก่อนไหมโดนรัวๆเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห สวย
งานยืนยิงอยู่ข้างนอกไงจีนไอ้เหี้ยเพื่อนตามละ
เอาเอาจริงหรือไหม
จีนมันไม่ติดจีน จีนจีนเลยตอนนี้อยู่แล้ว
สโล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 
อีอี
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าอิดเดินหาเพื่อนสิอิดเดินหาเพื่อนสิ
พี่พี่พี่เดิน
โอเค ได้ละ
พี่พี่กลับเลยพี่เดี๋ยวมีรอบ
พี่ได้ล่าง
<laughs> เดี๋ยวมันมาอีก
ใส่ไมค์รอบวะ หลอนมาแล้ว
ทุกตัวพี่ที่พี่ทำมันตีบอร์ดทีไรพี่ตายตลอดเลย
ค่ะขอโทษนะคะ
ต้องออกสวอต ชิ้นแรก
ไปรับกำลังไปอยู่ค่ะ
ถูกแล้วพี่ พี่เราทำถูกแล้วแต่ว่า
ระวังนะไปเลย
มัน
เอ่อ ลักแฟด
โอ้โหน้องกูคือโยกมันมาก
ลักแฟดลักแฟด
ล่างล่างได้อยู่นะฟาร์มได้อยู่นะล่าง
ให้พี่ฉี่ให้พี่ฉี่ไปฟาร์ม
เนี่ยพี่ตีบนไป
เอ่อดันบนนะ
แน่ไม่ได้แดกหรอก
อยากไว้สิบเอ็ดก่อน
กลางกลางกลาง
ขอยิงเกาะหน่อย
ดันบนได้พี่
เอาสักป้อมใช่ไหม
เนี่ยพยายามอยู่
ไม่ได้
ได้ได้ได้อยู่มั้ง
แล้วป้อมล่างคือเลือดต้องลดเลยเยอะเลยนะ
มันจะออมาตรงนี้นะออปิดปิดหลังแล้วนะ
ออร่ามาละ
โอเคอยู่ล่างนู่น
ไอสัตว์
พีดไปนะ
อิดเอา
ไปฆ่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเกือบแล้ว
พีดไปนะ
ไปฆ่าไง ไปดักอโรล่า
บ้านแตกแล้ว
เอาแล้ว
บ้านแตก
มึงก็ไม่พูดเลยฉี
อ้าวคุณนึกว่าเห็นไงมันมาล่างๆกลาง
โอ้โหพูดตั้งไหนเพื่อนคอกันอยู่คุยหน่อยพูดหน่อย คอกันอยู่ก็พูดกันก็ได้
โอ้ยติด โคตรเฮียเลยกู แล้วเลือกถูกด้วยนะกูเดินทางนี้
เล่นไม่คุ้มเลย
มังกรมังกร เฮ้ยเฮ้ย
มีคนมา
เอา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 
รถรถหนึ่งรถหนึ่ง รถหนึ่งหมายถึงที่เรา
อ๋อ ตายแล้วพี่
โดน ignite เผาตาย เฮ้ยไม่มี ignite ในในสกอร์หรอ
พี่ตี้ขอโทษว่ะ ช่วยไม่ได้
กูต้องเข้ากันเวทสักสามอันนั้น
บารอนนะ บารอนนะ อิดทิ้งเลย มานี่ มานี่ ปัด ปัดก่อน ปัดก่อน
โอ้โหคีฟแล้ววิ่งกูมาทำไมเนี่ย ไอ้นายเฮ้ย โอ้ย
กลับบ้านอีก
กลับบ้านเถอะไอ้เหี้ย พยายามจะใช้
ไอ้เหี้ย
ไม่เรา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 ได้ได้แล้วถอย
เออ
ไม่มีบอร์ดเลยตรงกลาง จ็อบ
มันเดินกันไวมาก
ไม่ได้หรอ
ไม่รู้ฝั่งแต่ตัวเคาน์เตอร์กูได้ ไม่ตายเฉยอะไรอ่อน ไม่มีด่านที่มันง่ายบ้างเลยเนี่ย
ป้อมบนตัด
มาอีกแล้ว
มีวอร์ดตรงนี้เหรอแต่เราไม่มี
อิดกลับไปรีวอร์ดเลยก็ได้นะครับ
ไปเอาไง
พี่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 อย่าอย่าอย่าพี่
ไม่ ไม่ พี่ไม่เอา
เดี๋ยวผมล็อกขาให้พี่รอเฉยๆพอ
นี่ถอยไป พี่แบงค์ เอ่อไม่ได้ต้องได้ต้องได้เลย
พี่สิงห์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 
แล้วก็ต่อเลยต่อเลยต่อเลยลง
โดนล็อกขาโดนล็อกขาโดนล็อกขา สวย ระวังโดนผลักระวังโดนผลัก
รีบเลยเหี้ย
แล้วก็ถอย
เฮ้ย
ว้ายตายล้ม
แล้ว ถอย
อ้อมอ้อมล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 ้อมอย่าอย่าเข้าไปกึ
มันได้ชุดเดียวอย่าอย่าเรียงกัน
อ้าว ถอยไปถอยไปถอยไป
โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไก่ตามไก่ตามหลังไก่ตามหลังจ้า Your head car and fun ตอนแล้วก็ต่อไปพอไปทัดแล้วพอไป
พี่ระวัง พี่โดดคือใหญ่เกิน
อะไรหรอ
พี่ฉีเอ่อไปชนบนนั่นนะครับ เอาใครวะน่ะ
มันจ่ายมาแล้วโดนลงมาแล้ว
ตายตาย
พอแล้วก็ได้
ตีอยู่ครับตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ support ตีอยู่
ออกมา ออกมาอีก
เปิดแทงเลยนะ
บอลลอนพี่บอลลอนพี่บอลลอนพี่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 มา
อะไรวะ
ไม่มีสมัยอ๋อมีสิบวิได้อยู่
ไม่เป็นไร ป่าตาย ผมยิงได้หมดผมไม่กลัวผมไม่ตายทีเดียวหรอก
ทำดีจังเลยเมื่อกี้ที่อติใส่
สวยมากเลยตีหน่อยอีกที
อ๋อ
ที่มันไล่ฆ่าผม
นะพี่
เฮ้ย
ตีฟองนะตีฟอง
พี่หนูไปช่วยบนก่อน ไปแค่สโลไปแค่สโลนะข้างบนพี่
กระโดดกระโดดให้เรา
นั่นแหละ
ระวังสไลด์ระวังสไลด์แล้วก็ฆ่าเลย
ไหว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 โดนเข้าโดนเข้าค่ะ
เฮ้ยเที่ยไม่พี่พี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่ตาย
ตายแล้วล่ะ ถอยถอยไหมเดี๋ยวไม่คุ้ม โอเคได้อยู่มีอยู่ข้างในตัวหนึ่งมั้ย โดดขึ้นไปข้างบน
จบแล้ว
เต็มไปหมดเลย
เยอะเกิน <laughs> ไม่รู้จะยิงตัวไหนดี พี่ฉี่เขาชินเกิน <laughs> ชิวเกินอ่ะโอ๊ยโอ๊ยติด
พี่
พี่ไป
ติด
มันไม่ได้ก่อน
แก
โทษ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 
แกแก
มาแล้วมา
แกแกฟาร์มเกมให้หนูด้วย
โอ้ตีไม่ตายหมด
แล้วพับจอไปเจอพอดี
อิดอิดไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไม่ไม่ไม่แค่หมด
ไม่ไม่เราเราเรามีบาบาลอนที่เราดัน
ไปดันกลางนะ
เอ่อกากัดอยู่นี่
ที่มี ที่มีวาร์ปที่มีวาร์ป
ติงต้องจังอ่ะ
ดันเลยก็ได้ครับอีกระตุยอยู่คนเดียว หมดแป๊บนึงนะครับ
เวลามันโดน
ไม่ตายหรอก
ไม่เป็นไรพี่ผมทำได้พี่
อีกกลับบ้านเลยวันวันทิ้งไว้ให้หมดแล้วกลับบ้านเลย
มาเลย
หมดแล้วจ้าวอด
เปิดได้
ตอนหน้าไอ้เนี่ย ใช่ไหม
ให้พี่วาร์ปไปปะ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
จบแล้วเนี่ยจะจบแล้วเนี่ย
เกมนี้ใครคิวสุดพี่ฉี่ครับ
ตีป้อมตีป้อม
หลบเลย รอ
ฆ่าอีนี่ก่อน
ไงอะไรสัตว์กูมีแทง
ทำน้องกูเหรอ น้องกูเหรอไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยตีบ้านดีกว่ากู ว้ายตีไม่เข้าละสิ ของกันเต็มที่เลย
อีหายไปไหนยังกับกี้เหรอ
ไม่เอาพี่เดี๋ยวท็อกซิกเราซีอย่างเดียวพอ
<laughs>